สวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมนายเรียวจินะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์กับงานเปิดตัว CPU รุ่นใหม่จาก AMD Ryzen นั่นเองนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับผู้ที่ลงทะเบียนก่อนมาร่วมงานนะครับ ก็จะได้รับเสื้อจาก Ryzen ด้วยนะครับ เอาเสื้อมา ปึ๊บนะอันนี้คือเสื้อของคุณโจบินะฮะซึ่งผมลืมลงทะเบียนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในงานกันเลยดีกว่าครับ แล้วโซนแรกที่เราจะมาเข้ามาดูกันในวันนี้นะฮะก็คือส่วนที่เป็น mod ของคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็น CPU เป็นรูปสี่เหลี่ยมธรรมดาใช่ไหมแต่วันนี้เรามีแบบพิเศษมาให้ดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ก็ส่งไปไม่รวมพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
ก็ถ่ายไปก็ได้
อันนี้แบบหมุนได้ด้วย นี่แบบหมุนได้ด้วย โอ้ โหเท่มาก นี่นะ เหมือนตู้เย็นที่บ้าน รู้สึกเหมือนแบบด้านหลังตู้เย็น ตอนนี้นะครับผมก็แวะมาอยู่ที่บูธไบโอซานะครับ เห็นเจ้าเครื่องเล่นข้างหลังนี้ไหมเห็นไหม มันเจ๋งมากเลยฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะแวะไปเล่นเจ้าเครื่องนี้กันนะครับ เดี๋ยวไปกันเลย ไม่วิ่งอยู่บนถนนเลยเว้ย เย้เข้าไปในดงแล้วเรียบร้อย skill การขับรถแบบแย่มาก เย้ ร้อย หลังจากเมื่อกี้ที่ไปลองเล่นมานะครับอยากจะบอกว่ามันสุดยอดมากๆเลยครับ ด้วยระบบของเกมแล้วก็ด้วยที่ความมันเป็นจอโค้งอ่ะมันสุดยอดจริงฮะแล้วข้างหลังบอร์ดเนี่ยมันมีระบบสั่นด้วย ตอนแรกผมนึกว่าใครแกล้งถีบหลังบอร์ดแล้วแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นระบบของเกมนี่เอง ถ้าใครว่างๆก็ลองเข้ามาเล่นได้นะครับที่บูธของ BioStar ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับบูธของ MSI นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าบูธนี้จะมีอะไรกันบ้าง
แล้วกัน
คุณก็เก็บไหมครับ
ไม่
ได้ครับ
ใจเด็ด
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับบูธของ Gigabyte นั่นเองนะครับ ก็เจอกับ VR อีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมนี้เกมหนึ่งนะฮะ
เมื่อยไหม
อย่ามันบ้านเราอย่า
ผมว่าเมื่อยนะ
บอกว่าอย่าตีเราเอ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยอย่าสะกิดดิ เฮ้ย ไปไหนวะ
จริงจังเกมมิ่งมาก
แต่เกมนี้มาก เพื่อความ เพื่อคอนเทนต์เพื่อยอดซับ
ไปส่งจริง แต่รอบนึง
ก็สำหรับการเล่น VR นะครับเป็นอะไรที่เรียกว่าสนุกมากๆเลยครับ แล้วก็มันมีความสมจริงอยู่ในความ ไม่สมจริงของมันอยู่นะด้วยว่าภาพที่เป็นการ์ตูนแต่ว่าการเคลื่อนไหวของเราที่เรียกว่าเป็นเครื่องมือในการออกกำลังกายอย่างดี ถ้าใครอยากลองก็มาเล่นกันดูได้ครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับบูธของ AdRock นั่นเองนะครับ แล้วก็มีเกม Need for Speed ให้เราเล่นเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูดีกว่าครับ ยาก ไวมาก
พอแล้วมั้ง
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับบูธ Blade and Soul นะครับเขามีกิจกรรมให้ถ่ายรูปกับคอสเพย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับเขากันเลยดีกว่าครับ